คนไทยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบปริญญาตรีอย่างน้อย สิบหก ปี แต่การเรียนการสอนมักเน้นเรื่องหลักไวยากรณ์และความรู้เพื่อใช้ในการสอบเท่านั้น แต่ขาดการนำไปประยุกต์ใช้หรือฝึกฝนในชีวิตประจำวัน เมื่อรวมกับนิสัยขาดความมั่นใจที่จะพูดภาษาอังกฤษ และไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาอังกฤษที่ไหน จึงเป็นเหตุผลให้เด็กไทยขาดศักยภาพในการแข่งขันในเวทีโลก การศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในหลักสูตรนานาชาติ เป็นทางออกที่ช่วยพัฒนาและเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน
คือเรามาก็วัดวัดเพื่อรู้ระดับของเขาฮะของนักศึกษาแต่ละคนว่าจะเข้าเข้ามายังไงดีใช่ไหมครับแต่ว่าเราถือว่า เรา เขาเป็นยังไงเนี่ยเข้ามาปั๊บเนี่ยเราพัฒนาเขาขึ้นมา ถ้าเขาเก่งอยู่แล้วเราไม่ได้เอามาเอามาทำไมฮะคือเอาเก่งมาดีครับเรารับแต่ว่าถ้าไม่เก่งแล้วเราปล่อยไม่เปิดโอกาสให้เขาเหรอฮะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ต่างที่ทำให้ที่นี่ที่แตกต่างเพราะว่าเราเชื่อว่าต่อให้เด็กไม่เก่งมาที่นี่เราสามารถทำให้เก่งได้
ก็ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ต้องใช้กันอยู่ทุกวันทุกทั่วโลกถูกแล้วถูกใช่ไหมคะก็ เราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษเอาไว้บ้างเพื่อที่จะเอาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างอย่างเช่นแบบ
แล้วตรงนี้ได้ใครพูด อ๋อผู้ก่อตั้งใช่ไหม
การเข้าทำงานเงี้ยบางครั้งเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพราะเราอาจจะมีลูกค้าภาษาคนต่างชาติมาเมื่อไหร่ก็ได้
อ่าก็เลยก็เลยมาที่นี่ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แสดงว่าครูเลือกเองเลยก่อนมาที่นี่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่
เราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษเอาไว้บ้างแล้วเวลาเราจะต้องไปประเทศอะไรเงี้ยเราก็เอาตัวรอดได้
ช่วยเลือกเลือกให้
ในการดำเนินชีวิตเนี่ยในรอบสังคมของเราเนี่ย คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือภาษาอังกฤษนะครับ อ่าดังนั้น ไม่ว่าเราจะการพูดหรือไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งต่างๆสิ่งตีพิมพ์หรือการพูด อ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะใช้เป็นภาษาสากลคือภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อจะใช้ ประโยชน์ไม่ว่าจะตอนนี้หรือในอนาคตด้วย
จุดต่างของนักศึกษาหลักสูตรนานาชาติกับนักศึกษาหลักสูตรปกติ คือสามารถนำทักษะภาษาอังกฤษไปใช้ในยุคเทคโนโลยีครองเมืองได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี สามจี ที่มีแนวโน้มการใช้งานมากขึ้น รวมถึงสื่อกระแสหลักประเภทอื่นๆ อย่างโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ ที่มีภาษาอังกฤษให้เห็นมากขึ้น ดังนั้นการมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษ จึงเหมือนเรามีอาวุธติดตัวที่พร้อมใช้งานได้ในสถานการณ์ต่างๆ กูรูภาษาอังกฤษให้คำแนะนำการเรียนภาษาอังกฤษเบื้องต้นว่า เราสมมุติตัวเองให้เป็นเหมือนเด็กที่พร้อมจะเรียนรู้ ฟังและกล้าที่จะลองพูดสำเนียงภาษาที่แตกต่าง แม้จะพูดผิดก็เหมือนเด็กที่เริ่มหัดพูด ซึ่งท้ายที่สุดเด็กในวันนั้น ก็คือผู้ใหญ่หรือตัวเรานั่นเองที่พูดภาษาไทยได้อย่างชัดเจน อาทิตย์บุญรอด Voice ที วี รายงาน
Mm-hmm. Okay. Uh, peaceful, so quiet, good facility, good teachers, good curriculum. Wow. Okay, so uh, finally.